สวัสดีครับ เย็นนี้เราก็ มาเลาะเบิ่ง แปลงนาข้าวครับ หลังจากน้ำท่วมไปนะครับ โอ้ผู้ใดมาใส่เบ็ดน้อนี่ ลืมกู้บ่นี่ ครับเห็นเบ็ดอยู่สองหลัง น่าจะเบ็ดเบอร์สิบห้าครับนี่ คล้ายๆเบ็ดเบ็ดกบ แต่ว่า เป็นเบอร์สิบห้า ครับบรรยากาศ บรรยากาศนาข้าวครับถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ข้าวเขียวแต่ว่า ก็มีแมงลงมากินนะครับ สิเป็นหนอนหรือเปล่า ก็บ่ทันรู้ครับแต่ว่าคันใบขาวเขา ก็ว่าหนอนนะครับ เดี๋ยวก็สิลอง ก็สิลองเบิ่ง ครับว่ามัน แม่นหนอนบ่ครับ ตรงนี้ใบขาวครับ ใบขาวแต่ว่า ตัวหนอนบ่เห็นครับ หายไปไสบ่รู้ แต่ว่า แมงกะเบื้อหลายครับ แมงกะเบื้อกับตั๊กแตน ครับบรรยากาศ นาข้าวตอนคะแลงครับ ได้สามหลายอยู่ครับ สามนี่ก็เมื่อยครับ ไปสามได้ครับ เห็นเขียวๆเดี๋ยว ย่างไปเบิ่งหม้องกลางๆ นี่ครับ หม้องกลางก็ว่างแหน่อยู่ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ